สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ จะได้ชมทะเลหมอกและก็พระอาทิตย์ขึ้น ที่วัดพระธาตุดอยเกิ้ง ตำบลท่าเดื่อ อำเภอ ดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เช้านี้ ก็เป็นเช้าที่มีบรรยากาศที่ สวยงามมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือทะเลสาบดอยเต่า เหนือ ทะเลหมอกนะครับ จากจุดที่เราชมพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดนี้ ถ้ามา ทุกจังหวะเวลานะครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทะเลสาบดอยเต่านะครับ ตรงข้ามฝั่งโน้นก็จะเป็น อำเภอดอยเต่านะครับ ช่วงเช้าๆที่นี่สวยงามมากนะครับ สามารถที่จะมองเห็นวิวได้ 180 องศานะครับ จุดที่เราอยู่นี้เป็นจุดชมวิว ที่ตั้งอยู่ บนดอยม่อนที่สองของวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่แล้วก็ พระธาตุที่ตั้งอยู่บนยอดเขาลูกแรกนะครับ ถ้าเรามองจากจุดนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหนือ พระนอนองค์ใหญ่นะครับ สวยงามมากนะครับ บางวันก็จะมี ทะเลหมอกจนถึงสายๆโน่นนะครับ ตอนสายประมาณสัก 9 โมงกว่า 10 โมงเช้าก็ยังมีทะเลหมอกนะครับ แต่บางวัน อากาศก็ไม่แน่นอนนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าใครที่จะได้ชมทะเลหมอกที่นี่ ก็ต้องมานอนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ลองหาโอกาสมาพักที่นี่นะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสปฏิบัติธรรมไป แล้วก็มาชมทะเลหมอกแล้วก็วิว สวยๆนะครับ ทุกๆเช้านะครับ ช่วงหน้าหนาวก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ที่ จะมองเห็น พระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็สวยงามเหมือนกันนะครับ จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ทะเลหมอกก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่ เรามานะครับ และนี่คือ พระอาทิตย์ขึ้นที่วัดพระธาตุดอยเกิ้ง ตำบลท่าเดือ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครที่มีโอกาสก็ลอง มาเที่ยวชมดูนะครับ